อะไรคะ
จะย่างปลา ปลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่สิบโล นี่ ทำปลาเผา ปลาเผากินยามเช้า ตัวใหญ่ อ่าเข้ามาดูใกล้ดิ ปลาตัวใหญ่เผา
ออกมาเลย
กับบรรยากาศเช้าๆนะครับปลาเผา
อยากเตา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 
โอเค นี่ยามเช้านะครับจะย่างปลาเผาปลาเผาตัวใหญ่ๆสดๆ กับบรรยากาศเช้านี้นะครับอากาศก็เย็นๆนะครับ
เสียแล้ว
ปลาเผาสดๆครับตัวใหญ่ๆครับเช้านี้ครับ
สวัสดีค่ะ ลุงจิววันนี้ลุงจิวบอกว่าจะให้เต้นยกไซส์ของ
เดี๋ยวโรซ่าก็ย่างเหมือนเดิมนะครับวันนี้
ลุงจิว
ปลาเผาสดๆ
ที่ลุงจิวบอกว่าเดี๋ยววัน
โรซ่าย่างปลานะครับปลาเผาเช้านี้
แกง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 
ตัวใหญ่ๆครับ กับบรรยากาศเช้าๆครับ ใกล้สุกแล้วนะครับ
ลุงจิวปลาสุกยัง
ใกล้แล้วแหละไอโรซ่าไอโรซ่ามันหนีลุงเจเลยมาย่างแทน ใกล้สุกแล้ว อ่าเข้ามาดูเร็วปลาตัวใหญ่ กับบรรยากาศเช้านี้นะครับปลาตัวใหญ่ๆย่างกับบรรยากาศเย็นๆตอนเช้าครับ กำลังจะสุก สุกแล้วครับปลาเผา ผ่านไปสามชั่วโมงครับโรซ่ามันย่างกว่าได้กิน เนื้อครับอยู่บ้านพี่เริงเหมือนเดิมครับกับเช้านี้
นี่นะฮะ
ครับ มานะครับมามาครับกินปลาเผากัน ปลาเผาอร่อยอร่อย ครับนี่นะครับปลาเผาสุกแล้วเนื้อขาวหวานหวาน เดี๋ยวจิ้มซีฟู้ดนะครับ
เอ๊ะ ครับ ยิ้ม นะ ได้แหละร้อนนั่งไม่ได้หรอก วางก่อนก็ได้
ปลาเผาครับเช้านี้ตัวใหญ่ ครับสำหรับคลิป
อ้ามเลยมา
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ชอบก็กดไลค์แชร์ก็กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อ้ำย่อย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 สิบที